สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีรายงานข่าวจากทางด้าน The Straits Times นะครับ เกี่ยวกับความเชื่อมโยงความเคลื่อนไหวระหว่างทางด้านอินโดนีเซียกับรัสเซียที่น่าสนใจ โดยบอกว่าเวลานี้เนี่ยครับทางด้านอินโดนีเซียและรัสเซียนั้นกำลังวางแผนร่วมกันในการที่จะสร้างโรงกลั่นน้ำมันมูลค่ากว่า สองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในจังหวัดชวาตะวันออกนะครับรวมถึงจะมีการขยายโครงการเนี่ยครับไปยังพื้นที่อื่นๆในอนาคตด้วยนะครับ บริษัทน้ำมันของอินโดนีเซียอย่างเพอร์ทามิน่าของ อินโดนีเซียแล้วก็บริษัทรอสเนฟออยล์ของรัสเซียนั้นกำลังดำเนินการเจรจานะครับเพื่อที่จะสร้างโรงกลั่นในจังหวัดชวาตะวันออกเพื่อที่จะผลิตเชื้อเพลิงและก็วัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลอินโดนีเซียนั้นเนี่ยครับได้ให้ข้อมูลกับ The Straits Times เนี่ยนะว่ารัสเซียนั้นกำลังเจรจาเพื่อขอ เรื่องของการพักภาษีนะครับโครงการนี้ยังอยู่ในการดำเนินการการพูดคุยเจรจาแต่ว่ามีการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนในจาการ์ตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการร่วมทุนในครั้งนี้เนี่ยก็บอกว่าจะเป็นการร่วมทุนโดยทางด้านรอสเนฟนั้นจะเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางด้านเพอร์ทามิน่านั้นเนี่ยถือหุ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเข้าไปบริหารจัดการเนี่ยครับโครงการอีสชวาในเมืองตูบันซึ่งพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมีกำลังการผลิตน้ำมันเบนซินและก็น้ำมันดีเซลเนี่ยราวๆ สองแสนสามหมื่น บาร์เรลต่อวันด้วยกันนะครับ เมื่อแล้วเสร็จนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็จะช่วยให้อินโดนีเซียนั้นลดการพึ่งพาการนำเข้าเชื้อเพลิงนะครับที่ปัจจุบันนั้นเนี่ยราคาสูงพวกเขาก็จะสามารถเนี่ยผลิตเชื้อเพลิงได้เป็นของตัวเองจากการร่วมทุนกับทางด้านในส่วนของ รัสเซียนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าถ้าทางด้านรัสเซียนั้นมาร่วมทุนกับทางด้านในส่วนของอินโดนีเซียอาจจะเป็นการมองอนาคตที่ไกลกว่าเรื่องของการผลิตพลังงานแล้วก็ขายในประเทศเท่านั้นนะครับเพราะว่า อินโดนีเซียนั้นอาจจะกลายเป็นฮับในการขายน้ำมันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนของเราก็เป็นไปได้เพราะที่ผ่านมานั้นเนี่ยเวลานี้จะเห็นได้ว่ารัสเซียนั้นเนี่ยเริ่มที่จะขยายเรื่องของกิจการน้ำมันเนี่ยไปยังภูมิภาคต่างๆไปจับมือกับบริษัทในแต่ละประเทศเนี่ยครับแล้วก็กระจายขยายพื้นที่การขายน้ำมันออกไปซึ่งนี่อาจจะเป็นโมเดลหนึ่งที่ทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยกำลังคิดทำกับทางด้านอินโดนีเซียก็ต้องรอดูนะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยต้องบอกว่าอินโดนีเซียก็เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านรัสเซียมาโดยตลอดโดยเฉพาะในส่วนด้านความมั่นคงที่ผ่านมานั้นกองทัพของอินโดนีเซียนั้นจะใช้อาวุธยุทโธปกรณ์แม้แต่เครื่องบินรบนั้นเนี่ยก็จะเป็นฟากฝั่งของทางด้านรัสเซียเป็นหลักอยู่แล้วนะครับมีการฝึกซ้อมเรื่องของการซ้อมรบร่วมด้วยกันก็มีนะครับแต่ว่านี่เป็นความมั่นคงอย่างใหม่นั่นก็คือเป็นความมั่นคงด้านพลังงานที่ทั้งสองประเทศนั้นกำลังเดินหน้าร่วมกันครับ